นี่ครับพี่น้องครับเนี่ยสำหรับแปลงทดลองหรือว่าแปลงสาธิตของเราครับผม ข้าวน่าน ห้าเก้า เบอร์ สิบแปด ครับสำหรับมื้อนี้นะครับกสิมาทำการหว่านปุ๋ยนะครับ สูตรแตกรากแตกกอตราแมวเงินของเรานะครับ ที่นี่แปลงทดลองของแฮปปี้การเกษตรครับผม ครับสวัสดีครับพี่น้องพ้องไปที่เคารพรักครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ TikTok ครับผมที่มีชื่อช่องว่า แฮปปี้การเกษตร Channel ครับยืนยันยืนหยัด และก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนาต้องแฮปปี้การเกษตร Channel ครับพี่น้องครับ เอาครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ครับฤกษ์งามยามดีนะครับ ในการหว่านปุ๋ยนะครับที่แปลงทดลองของเราครับผมสูตรแตกรากแตกกอ นะครับซึ่งน่านหาเก้าเบอร์สิบแปดของเฮาตอนนี้นะครับมีอายุนะครับหนึ่งเดือนนะครับแล้วก็สิบวันครับพี่น้องครับนี่เนาะ หลังจากคลิปก่อนๆที่ผ่านมานะครับพี่น้องป้องไปนะครับก็ได้เห็นความเป็นมาแล้วเนาะสำหรับแปลงนี้ครับพิกัดอยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับผมนี่เนาะเอาสำหรับมื้อนี้ครับสิได้ทำการหว่านปุ๋ยนะครับสูตรแตกรากแตกกอของเราครับผมช่วงนี้พบกับเจ้าของนาครับผมสวัสดีครับผมคุณลุงเขียวครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ยสำหรับแปลงของเขาเป็นไหนเนี่ยครับลุงเขียวครับตอนนี้
ก็ได้เดือนกับสิบมือคือว่าเลยครับนี่ครับ
ครับผม
เขา พันหน้าหนาเก้าเบอร์สิบแปดนี่ครับ
ครับเป็นยังไงเนี่ยที่ผ่านมา
ซึ่ง แฮปปี้การเกษตรได้มาสนับสนุน
<laughs> ครับ
เฮ็ดให้เพื่อนครับ
อืม
เฮ็ด ใกล้ๆทางนี่ละ
ครับ
ใกล้ๆทางถนนลาดยางพิกัดบ้านมะค่าบ้านโน่นตาลนี่ละออกหลักแปดนี่ละครับนี่
เออ เพื่อเสียพี่น้องป้องไปได้เบิ่งกันเนาะ
เพื่อให้เบิ่ง บัดนี้ผมสิได้ว่านปุ๋ยนี่ละครับเออ
นี่ครับผมนี่ปุ๋ยสูตรแตกรากแตกกอตราแมวเงินของเราครับ
แต่ก็ นี่
สูตรยี่สิบสองซีซีเด้คุณลุงเขียว
ครับครับ
เอาสำหรับเม็ดเป็นยังไงเนี่ยคุณ
เม็ดกะว่ามันมี หลากหลายครับนี่
โอ
ผส้มอืมอืม
นี่นี่หลากหลายสีครับพี่น้องครับนี่
หลากหลาย มี
เป็นปุ๋ยเบาเบนครับพี่น้องครับนี่นี่ละ
เป็น เออ บ้านมะค่านี่ใส่แต่นี่เบิดบ้านครับนี่
ครับ
ทั้งหน้าปังหน้าปีครับนี่อยู่น้ำแฮปปี้การเกษตรเพื่อนนี่ละเป็นตัวแทนจำหน่ายอยู่นี่ละ
ครับผลงานเป็นที่ประจักษ์ครับ
ประจักษ์เราครับนี่บ้านมะค่าใส่
ครับ
ใส่ยี่ห้อนี้เบิดบ้านนี่
ครับ ครับสูตรแตกรากแตกกอตาแมวเงินของเราครับและนอกจากนั้นนะครับสูตรแตกรากแตกกอตาแมวเงินของเฮานะครับผมนอกจาก
ครับ
เอ็น พี เค ไนโตรเจน ฟอสฟอรัสแล้วก็โพแทสเซียมนะครับสูตรยี่สิบสองซีซีแล้วนะครับอยู่ที่คางกระสอบของเฮานะครับยังมีสัญลักษณ์นะครับ ลักษณะเป็นสีเหลืองแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะจากไทยเจริญพาณิชย์ร่วมกับแฮปปี้การเกษตรนะครับ
นี่แหละครับมันสิมี
เป็นสารอาหารเพิ่มเติมเข้าไปเอานี่ให้พี่น้องปองปายได้เบิ่งกันครับผมนี่สำหรับเม็ดปุ๋ยเนาะ
อืม ครับนี่ครับ
อุ้ยมีหลากหลายสีเป็นตะงามครับเนาะ
ครับครับว่าหลายบ่ได้เด้ครับนี่
ครับผม
มันสิโตน
<laughs> มันสิต้น
<laughs>
ดังนั้นให้ใส่พอดีพอดี
ใส่พอดีพอดี
ในอัตราส่วนนะครับหนึ่งกระสอบต่อสองไร่ครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ
ครับ คอยคอยอ้อยให้เพิ่นกิน
ครับอ่า
อย่าหนักมือ
อย่าหนักมือนั่นคือหลัก
เออ อ้อยไป
หลักการของการใส่ปุ๋ยหน้า
ของการหว่านปุ๋ย
หว่านปุ๋ยหน้าปีเนาะ
เออครับครับ
เอ่อบ่แม่นโตนบึ้มคือหน้าปังเด้เอ่อลักษณะของหน้าปี
บ่ ขันมัน ขันมันลามันหยังก็เอามาสามอีก
เออ
ความหมาย
ปะเอาใส่ใส่เรื่อยๆแต่งไปเรื่อยๆเออนี่นี่
เออบ่ต้องบ่ต้องโหมไปเรื่อยๆเฮาเฮามาดูแลเบิ่งว่าขันมันบ่เขียวเฮาก็เอาใส่คุใส่อีหยังมาอ้อยขึ้นอีกครับนี่
เออ
มองใดเฮาบ่มือบ่แน่
เออเออเออ
เออความหมาย
ไปหย่อนวันเรื่อยๆมันเถอะเออ
ย้อนวานเบิ่งมันบ่เรื่องกันมันบ่งามเรื่องก็เอาควายมาอ้อยมาสามใส่
เออครับผม
เออหน้าปีเป็นจังซั่นครับบ่แม่นบ่แม่นสิว่านบักงี้คือหน้าปังนี่
เอา ครับ เออ <laughs> นี่คือหลักการนะครับของการหว่านปุ๋ยในหน้าปีเนาะเอาซึ่งตอนนี้พร้อมพร้อมไปครับผม
ครับ ครับครับ พร้อมพร้อมแล้วครับพร้อม
คุณลุงเขียว
ผมกระเจียว
เห็นบอกว่าใส่เรียบร้อยแล้วตีเอาเบิ่งกันนะเป็นไงเนี่ยนี่
ครับนี่ นี่ครับผม
โอ้นี่นี่นี่ครับพี่น้องครับโอ้นี่
อืม ใส่หลายบ่ได้มันเออ
<laughs> ป้าติโท
ใส่ใส่เสียมมันนี่บ่ได้เพราะว่ามันสิแอวหัก
เออ เออใส่เตรียมบ่ได้ โอ้มันเสียแอลหักเออ
มันเฒ่าแล้ว
โอ้ดังนั้นก็เลยใส่พอดีพอดีเนาะ
ใส่พอดีพอดีซ้ำซ้ำกำลังซ้ำแอวเจ้าของนี่ละ
โอ้ เออแม่นแม่นซ้ำกำลังเจ้าของ
แอวบ่ไปใส่แนวอื่นนำ
<laughs> ก็เลยเอาซ้ำนี่มันเถอะ
ครับครับ
อ้าวครับผมพี่น้องครับนี่เนาะเอ่อสำหรับเครื่องหว่านปุ๋ยของเพิ่นนะครับเนาะ
ครับ
อ้าวเป็นไงวิธีการบาทที่นี่นะครับ
นี่ก็ยก
อืมโอ้
ยกขึ้นนี้
นี่นี่ครับผมพี่น้องครับนี่อืม
เออ ยกขึ้นนี้ก็หมุนมาจังซี่
เออเออ
เออ เนี่ยเขาตั้งขี้ดินบ่ได้มันมันถอนต่อบ่ได้ความหมายเขาเอิ้นถอนต่อ
เออ ครับ
มันเอวสิหัก
อืม
กันนั่งถอนต่อ
ครับ
เขาก็ต้องเอาไว้ที่สูง
โอ้เอาไปที่สูงเฮ็ดแบบนี้เป็นเถอะนี่
ไว้ที่สูงเออเนี่ย
อืมผมกับเมียคุณเพิ่งได้เห็นโอ้ปาดคือติดเร็วแท้
นั่นสตาร์ทขึ้น ของดีเลยครับ
ของดีติ <laughs> เจ้โอ้นี่เอาโอ้ดีดีดีวิธีการเดี๋ยวมือหลังสิมารีวิวนะครับสำหรับมานี่เนาะ
นั่งที่ต้นโพ เออ ต้มโพจังไรกันนั่นเห็นบ่นั่น
เอ อโอ้ครับห่วยมันบ่แพ้แอวเจ้าของนี่
โอ้ เออ
<laughs> เอาลุยครับผมเอออ๋อนี่ครับพี่น้องครับนี่นี่เริ่มแล้วครับผมสำหรับสูตรแตกรากแตกกอตราแมวเงินนะครับผมพร้อมกับบวกสารอาหารเข้าไปนี่ครับผมนี่สูตรของไทยเจริญพาณิชย์นะครับร่วมกับแฮปปี้การเกษตรนะครับผมนี่
วันนี้ก็สิวาน
ซึ่งสำหรับพันธุ์เขานะครับที่พ่อแม่พี่น้องป้องไปเห็นอยู่นี่ครับผมเนี่ย น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับตราซิโต้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ซึ่งหลังจากที่เพิ่นได้ทำการ หว่านนะครับหว่านตมนะครับอย่างที่คลิปนะครับที่พ่อแม่พี่น้องป้องไปนะครับได้เห็นกันเนาะรวมทั้งบางส่วนนะครับที่เพิ่นเป่งน้ำบ่ค่อยตกปานใดนี่ เออ ก็เลยเฮ็ดให้มองนี่วางแหน่จักหน่อยนะครับเพิ่นก็ได้ทำการสามเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่เขาก็เลยงามแบบนี้นะครับ หนึ่งเดือนแล้วก็อีกสิบวันครับพี่น้องครับนี่เนาะ สำหรับแปลงอยู่นี่ครับพี่น้องครับนี่ เป็นแปลง สาธิตนะครับหรือว่าเป็นแปลงทดลองนะครับ พิกัดนี่อยู่บ้านมะค่าตำบลมะค่าอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามครับผมนี่ สำหรับเส้นทางนี่นะครับผมนี่ประมาณห้าร้อยเมตรก็ฮอดบ้านมะค่าครับผมนี่ เส้นทางนี่เนาะนี่นี่เห็นบ่ครับรถแล่นวุ่นๆอยู่นี่ครับผม ส่วนไปทางนี้ครับผมนี่ เข้าตัวจังหวัดมหาสารคามนะครับผมนี่ โดยผ่านไปทางบ้านโน่นตาลครับผมนี่ นี่ครับออกหลักแปดไปนี่ครับวัดป่าวังเลิงนะครับเข้าตัวเมืองสารคามเนาะ เอานี่ครับผมนี่ครับผม นี่คือแปลงทดลองหรือว่าแปลงสาธิตของเฮานะครับผม เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้นะครับผมหรือว่าน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับ อยู่ที่นี่ครับแปลงสาธิตนะครับหรือว่าแปลงทดลองของแฮปปี้การเกษตรครับผมพี่น้องครับนี่เนาะ เอาฝากท้ายสุดนะครับกับพี่กับน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับปุ๋ยนะครับสูตรแตกรากแตกกอตาแมวเงินของเรานะครับสูตรยี่สิบสอง สี่ สี่นะครับผมและบวกสารอาหารเพิ่มเติมนะครับผมนี่ฉลากสีเหลืองนี่ครับเป็นสูตรพิเศษนะครับผมจากไทยเจริญพาณิชย์นะครับแล้วก็แฮปปี้การเกษตรครับพี่น้องครับนี่เอามาเบิง ลักษณะของเม็ดปุ๋ยนะครับอีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องครับนี่บุ้ย นี่เห็นบ่ครับนี่สามสี่สีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับปุ๋ยเบ้าเบนนะครับผมสูตรยี่สิบสอง สี่ สี่นะครับผมตราแมวเงินของเรานะครับผมเอาจังไดฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับสำหรับท่านใดที่มีความสนใจ อยากจะได้ปุ๋ยสูตรนี้ครับผม สูตรแตกรากแตกกอตาแมวเงินของเรานะครับก็สามารถประสานเข้ามาได้ครับผมศูนย์ แปด เก้า เก้า สี่ สอง แปด หก แปด สี่นะครับ และศูนย์ เก้า สองครับ ห้า หนึ่ง หก สี่ สอง ห้า สองนะครับผมสามารถติดต่อได้นะครับทางเบอร์โทรศัพท์นะครับแล้วก็ ไอ ดี ไลน์ นะครับผมเอาครับสำหรับวันนี้ครับผมหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับพร้อมกับ คุณลุงเขียวนะครับพร้อมกับทีมงานนะครับขออำลาพาจากพี่น้องปองไปไปเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม บุ้ยพี่น้องครับนี่เตี้ยหอมต้านทานโรคตราซิโต้ของเรานะครับผม